วันนี้มา ผักไห่นะครับ
นี่อาหารไม่แพงหรอก ไม่แพง
มาชิม ร้านเปรี้ยวปากนะครับ มิชลิน
นี่เจ็ดสิบก็ถึงร้านธรรมดาก็สี่สิบห้าสิบแล้ว
สองพันยี่สิบห้า
ไม่ถึงครึ่งนี้ด้วย
บรรยากาศดีๆนะครับ รายการทีวีก็โอ้โหเยอะแยะนะครับ มาหลายรายการนะครับ ล่าสุดนี้ก็ไป รายการแฉของมดดำมานะครับ
อืม อืม
นะครับ
อืมอะไร
มาชิมอาหารริมแม่น้ำกัน
โอ้
ทอดมันปลากายยั่วๆ
มันต้องแบบนี้เดียว
กินแต่มะม่วงมาหลายเวลาแล้ววันนี้ขอกินทอดมันมั้ง
น่ะ ดูดิมันต้องแหวะเนื้อเขาดู
อืม
มาซูมมาสิ
อืม อืม
มันต้องแหวะเนื้อเขาดูเนี่ย
เป็นไง
ผักกายล้วนๆแล้วขูดเอง
อืมปลากายล้วนๆ มิชลินนะครับ สองพันยี่สิบห้า เปรี้ยวปากนะครับ แถวแถวคลองระบายน้ำนะครับ อำเภอผักไห่นะครับ อยุธยานะ เรามาชิมกันดูได้ อีกเมนูนะครับ ปลาช่อนลุยสวน อื้อหือยั่วๆถั่วบักเอฟ
อันนี้สวยงาม อันนี้สวยงาม